สวัสดีครับ ส่งงานแก้บทที่ 4 นะครับ กดครั้งที่ 1 นะครับ ไฟดวงแรกติดนะครับ กดครั้งที่ 2 ไฟดวงที่ 2 ติด ไฟดวงแรกดับนะครับ กดครั้งที่ 3 ไฟทั้งสองดวงดับนะครับ กดครั้งที่ 4 ไฟดวงแรกกลับมาติดเหมือนกดครั้งแรกนะครับ กดครั้งที่ 5 ไฟดวงที่ 2 ติดนะครับ กดครั้งที่ 6 ดับทั้ง 2 ตัวนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ จะมาอธิบายโค้ดบทที่ 4 นะครับ บรรทัดที่ 1 นะครับ ประกาศตัวแปรชื่อ LED 1 เป็นจำนวนเต็ม และเก็บค่า 5 บรรทัดที่ 2 เหมือนบรรทัดก่อนนะครับ แต่ LED 2 เก็บค่า 4 บรรทัดที่ 3 นะครับ ประกาศตัวแปร button pin เก็บค่า 13 บรรทัดที่ 4 นะครับ ประกาศตัวแปร button state และกำหนดค่าเริ่มต้นเป็น 1 บรรทัดที่ 6 นะครับ เริ่มฟังก์ชัน setup โค้ดภายในจะรันครั้งเดียวตอนบอร์ดเริ่มทำงานหรือรีเซ็ตบรรทัดที่ 7 นะครับ pin mode ตั้งพื้นที่เก็บใน LED 1 ก็คือ pin หน้า บรรทัดที่ 8 นะครับ pin mode ตั้ง pin LED 2 หรือ pin 4 ให้เป็น output เช่นกัน บรรทัดที่ 9 นะครับ ตั้ง pin button pin หรือ pin 13 ให้เป็น input ใช้ค่าจากปุ่มกด บรรทัดที่ 10 เริ่มพอร์ตอนุกรมที่ความเร็ว 9,600 บูตเพื่อส่งข้อมูลไปที่ Serial Monitor นะครับ บรรทัดที่ 11 จบบล็อก Setup บรรทัดที่ 13 เริ่มฟังก์ชัน while loop บรรทัดที่ 14 button pin digital read เพื่ออ่านค่าสถานะของ pin นะครับ บรรทัดที่ 15 เพิ่มพิมพ์ค่าของ button pin ผ่าน Serial Monitor ตามด้วย New Line บรรทัดที่ 16 เช็คว่าอ่านค่าจากปุ่มเท่ากับ 1 บรรทัดที่ 17 ถ้าตรวจพบปุ่มเท่ากับ 1 ให้เพิ่มค่า button state ขึ้น 1 บรรทัดที่ 18 หน่วงเวลา 100 มิลลิวินาที เพื่อชะลอการอ่านนะครับ บรรทัดที่ 19 ปิดเงื่อนไข if ของการตรวจปุ่ม บรรทัดที่ 21 นะครับ พิมพ์ข้อความเตือนบน Serial Monitor แต่ไม่มี New Line ต่อท้าย บรรทัดที่ 22 นะครับ พิมพ์ค่าปัจจุบันของ Button State ตามด้วย New Line บรรทัดที่ 23 นะครับ ตรวจว่า Button State เท่ากับ 1 ถ้าใช่ให้รันบล็อกนี้เลยครับ บรรทัดที่ 24 ให้ปิด LED 1 หรือ pin 5 นะครับ บรรทัดที่ 25 พิมพ์ข้อความ LED 1 ให้เท่ากับ off ลง serial monitor บรรทัดที่ 26 ปิด LED 2 หรือ pin 4 บรรทัดที่ 27 พิมพ์ข้อความ LED 2 เท่ากับปิดไม่มี new line นะครับ บรรทัดที่ 28 ปิดบล็อก if บรรทัดที่ 29 ถ้า button state เท่ากับ 2 ให้ทำบล็อกต่อไปนี้ ก็คือเปิด LED 1 ปิด LED 2 นะครับ บรรทัดที่ 30 เปิด LED 1 บรรทัดที่ 31 พิมพ์ LED 1 เปิดลง Serial Monitor บรรทัดที่ 32 ปิด LED 2 บรรทัดที่ 33 พิมพ์ LED 2 ให้เท่ากับปิด หรือไม่มี new line บรรทัดที่ 34 ปิดบล็อก else if บรรทัดที่ 35 ตามสภาพอาจมีเว้นวรรคนะครับ ให้เว้นว่างไปเลย บรรทัดที่ 36 else if ถ้า button state เท่ากับ 3 ให้ทำบล็อกต่อไปนี้ก็คือปิด LED 1 เปิด LED 2 นะครับ บรรทัดที่ 37 ปิด LED 1 บรรทัดที่ 38 พิมพ์ LED 1 ให้เท่ากับ off บรรทัดที่ 39 ปิด เอ้ย ขอโทษขอแป๊บเปิด LED 2 บรรทัดที่ 40 พิมพ์ LED 2 ให้เปิดไม่มี new line บรรทัดที่ 41 ปิดบล็อก else if บรรทัดที่ 42 ถ้า button state เท่ากับ 4 บล็อกนี้จะรีเซ็ตค่า button state ให้กลับไปที่เริ่มที่ 1 ใหม่ บรรทัดที่ 43 ตั้งค่า button state กลับเป็น 1 บรรทัดที่ 44 ปิด else if บรรทัดที่ 45 ปิดฟังก์ชัน loop จบโปรแกรม ขอบคุณครับ